อนสุดๆมาเยือนทุกหน้าร้อน ระหว่างการเกิดคลื่นความร้อนในปี สองพันสาม ได้มีการสังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่พืชและต้นไม้ในยุโรปไม่แผ่ใบเกิดขึ้น เป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับที่รุนแรงของพืช ที่ระบบการสังเคราะห์แสงรวนไปหมด ภายในสภาพปกติพืชและต้นไม้จะป้องกันตัวเองจากก๊าซเรือนกระจกโดยการดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วเปลี่ยนไปเป็นก๊าซออกซิเจน ก่อนที่จะปล่อยกลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศ แต่ในสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนั้นพืชบางชนิดจะเก็บออกซิเจนไว้และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศแทน ฟิลิป ไคส์นักวิทยาศาสตร์ผู้ศึกษาวงจรคาร์บอน ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของระดับคาร์บอนไดออกไซด์ว่าอยู่ระดับสูงจากภาพถ่ายดาวเทียมของปารีส
เราเห็นว่าพืชมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากสู่อากาศ ต้นไม้น่ะไม่สามารถรับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ตามปกติอย่างที่เคยเป็น แต่กลับปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์โดยการเพิ่มความร้อนสู่บรรยากาศ
จะเกิดอะไรขึ้นกับชั้นบรรยากาศ ถ้ากลไกสำคัญที่สุดตัวหนึ่งของโลกที่คอยเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจนหยุดทำงานประจำของตัวมันเอง คำตอบที่เป็นไปได้อยู่ที่ศูนย์ฮัตเล่ของอังกฤษ หนึ่งในศูนย์อำนวยความสะดวกด้านการพยากรณ์อากาศที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก เขาใช้คอมพิวเตอร์ยักษ์เป็นล้านเครื่อง นำเสนอแผนงานความแปรปรวนของอากาศ อันเป็นผลกระทบจากภาวะโลกร้อนทั่วโลก พวกเขาพยายามเฝ้ามองอย่างใกล้ชิดเป็นสิบสิบปี แม้จะล่วงเลยเวลางานเพื่อรักษาสภาพอากาศของอนาคตเอาไว้ให้ได้
ชาหรือกาแฟคะ
หนึ่งในงานที่หนักและท้าทายสุดของพวกเขาคือประสบการณ์ผลกระทบโลกร้อนขึ้นสามองศา ต่อป่าอเมซอนซึ่งเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนของโลก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราต้องการรู้ว่าถ้าอากาศเปลี่ยนในอนาคตจะกระทบป่าเมืองร้อนโดยเฉพาะป่าอเมซอนอย่างไร เพราะว่ามันเป็นตัวแทนของภูมิภาคที่มีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศ และก็เอ่อเศรษฐกิจด้วยนะครับ
แบบจำลองอากาศแสดงให้เห็นลางร้ายของความร้อนสามองศา ว่าจะจุดชนวนให้เกิดมหันตภัยร้ายแรง ยิ่งโลกร้อนมากเท่าไหร่ จะทำให้พื้นที่ที่ชื้นที่สุดบนโลกกลายเป็นทุ่งสวรรณาที่แห้งแล้ง
เมื่อคุณรู้ถึงคำทำนายการเปลี่ยนแปลงอันมโหฬารนี้แล้วคิดแค่ว่าลูกๆของคุณจะได้เห็นโลกที่แตกต่างกันมากซึ่งคุณจะช่วยอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับผลกระทบจากมันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ
บางครั้งก็จะมีคนข้างนอกมาพูดว่าเขารู้จริงเลยที่มาพูดเรื่องป่าอเมซอนจะหายไป ฤดูร้อนปี สองพันห้า แม่น้ำอเมซอน ทีมงานไปทำงานกันด้วยสภาพที่ร้อนสุดๆยังไม่เคยร้อนมาก่อน แห้งแล้งสุดยอดเลย น้อยคนที่ยังจำภาพแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ เมื่อมาเห็นสาขาย่อยของมันแห้ง ไม่ใช่น้ำลด แต่แห้งไปเลย ในปี สองพันห้า เราเห็นสถานการณ์แอเมซอนซึ่งแทบไม่น่าเชื่อเหนือความคาดหมายโดยสิ้นเชิงกองทัพบราซิลได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ขนน้ำจำนวนมากมาเทลงในแม่น้ำสาขาของอเมซอนเพื่อให้ผู้คนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไม่ต้องอดตายเพราะขาดน้ำนะครับ พวกเขาช่วยกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ครั้งแรกความแห้งแล้ง ต่อมาไฟไหม้ ควันหลงของฤดูร้อนปี สองพันห้า พื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน ตารางไมล์ของป่าเขตร้อนถูกไฟไหม้ ทางตอนบนของวนอุทยานซิงหยูมีชนเผ่ากิเศษอาศัยอยู่เป็นแนวหน้าคอยป้องกันป่า ตอนนี้ชนเผ่านักรบที่ดุร้ายกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวใหม่ที่มองไม่เห็น ที่สามารถทำลายป่าของพวกเขาได้ พวกผู้ชายกำลังเตรียมเต้นออกศึกเพื่อความฮึกเหิมโดยขอพรจากบรรพบุรุษ ในอดีตพวกเขาต่อสู้เพื่อป้องกันดินแดนจากพวกที่ตัดไม้ทำลายป่าและพวกที่ปลูกเพื่อการค้า แต่ครั้งนี้ศัตรูยากที่จะเข้าใจ มันมาพร้อมความแห้งแล้งและไฟป่า หัวหน้าเผ่ากุยซี่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้นแล้ว
Tarum, tarum ipogre, ipogre rum, ire ambet me, ndame.
พวกเราเคยมองเห็นดาว เห็นทางช้างเผือก และรู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่
Ngrote, ambeta ambedi.
แต่ตอนนี้ดูไม่ได้อีกแล้ว มัน มันเปลี่ยนไปหมด
การยังชีพของชาวกิเศษต้องพึ่งพาแม่น้ำฝนและป่าไม้ ต้นไม้ช่วยให้ฝนในป่าอเมซอนตกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งป่าลดน้อยลง แหล่งของปริมาณน้ำฝนก็ยิ่งลดลง ต้นไม้ทุกต้นที่เราเสียไปคือการตอกย้ำภาพความแห้งแล้งและไฟป่าที่เพิ่มขึ้นในดินแดนแห่งนี้นะครับ เดเดนเนปสตัดนักนิเวศวิทยาผู้ที่ศึกษาป่าอเมซอนมากว่า ยี่สิบห้า ปีรู้ถึงผลกระทบภาวะโลกร้อนและการตัดไม้ทำลายป่าที่ทำให้ดินแดนนี้อยู่ในความเสี่ยง เราคิดว่าถ้าเรารีบนับจากนี้ไป ยี่สิบ ปีเราน่าจะได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นด้านบวก ไม่ใช่วงจรความแห้งแล้งที่รุนแรงที่นำไปสู่ไฟป่าซึ่งจะทำให้แห้งแล้งเพิ่มมากขึ้นไปอีก ซึ่งแน่นอนว่าเร็วกว่าที่แบบจำลองอากาศแสดงให้เราเห็นได้นะครับ ในสถานการณ์รุนแรงที่โลกร้อน สาม องศา ป่าอเมซอนจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเพิ่มอีกหลายร้อยล้านตัน ซึ่งบางที อาจทำให้โลกเพิ่มองศาความร้อนขึ้นไปอีก ถ้าเรามีเวลาสัก สามสิบ ปีนับจากนี้ไปและป่าอเมซอนยังเป็นปอดของโลกเหมือนเดิมผมคงจะได้มองกลับมาและพูดว่าพวกเรามีส่วนช่วยรักษาหนึ่งในสมบัติที่มีค่ายิ่งของโลกเอาไว้